หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในวันนี้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความปรารถนาดีที่เรามีให้กับคนที่เรารัก เราโฟกัสกับการที่เราจะดูแลปกป้องคนในครอบครัวของเรา คนที่เรานั้นให้ความรักความปรารถนา เรื่องราวที่เกิดขึ้น ความรู้สึกจากหัวใจของเราค่ะนำพาให้เรานั้นทำอะไรก็ได้เพื่อคนที่เรารัก คราวนี้เราจะดูค่ะว่าความรู้สึกเหล่านี้มันสามารถที่จะสร้างให้ชีวิตคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพราะการที่เรารักและเอาใจใส่คู่ครองของเรา ครอบครัวของเรา จึงทำให้ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ เราไม่สามารถที่จะเป็นตัวตนของเราได้ เพราะเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะโฟกัส เราจะคิดถึงคนที่เรารักเสมอ ในหลาย ๆ ครั้งจึงทำให้เรานั้นอึดอัดในบางที และเหมือนจะไม่ใช่ตัวเองในบางครั้ง จึงทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจกับสิ่งที่เรากำลังทำ แต่อยากจะบอกค่ะว่าความรักก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ความรักสามารถทำให้เรานั้นจะเป็นใครก็ได้ ขออย่างเดียวค่ะ ว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจตัวตนของเรา และเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เรื่องนี้จะทำให้คุณเข้าใจความรักที่แท้จริง เพราะความรักเปรียบเสมือนความปรารถนาดีที่เรามีให้กับผู้คน ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของความรักจากหัวใจจริงๆ เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น เราจะให้จากหัวใจได้ง่ายขึ้น และอยากจะบอกนะคะว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ความรักในการนำชีวิต ถ้าหากว่าเราทำอะไรเพื่อให้คนที่เรารักได้แล้ว แล้วก็เรายินดีทำสิ่งนั้นเสมอ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน จะทุกข์แค่ไหน จะต้องใช้กำลังใจมากน้อยแค่ไหน เราไม่เคยกลัว ขออย่างเดียว ขอให้ครอบครัวและคนที่เรารักอยู่ได้ดีก็พอ นี่แหละค่ะ กำลังใจของคนที่มีความรักแท้ในหัวใจ เมื่อเรารักแล้ว เราให้แล้ว อย่างหนึ่งก็คือ เรานั้นต้องรู้จักปล่อยวางด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเรารักอย่างเข้าใจ เราจะสามารถปล่อยวางเรื่องต่างๆได้ ถ้าหากว่าเรารักจากหัวใจ ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องได้รับอะไรแล้วเราก็ คุณจะมีความสุขกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนนั้นมีความรักที่ดี ความรักนั้นถ้ารักด้วยหัวใจอย่างเข้าใจ คุณจะมีความสุขในทุกๆวันได้ค่ะ ถ้าหากว่าใครมีความรักที่ดี ลองแบ่งปันความรักของคุณใต้คลิปได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจแล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ